This is a preview file. For example use only.
ประสานงานไปทางด้านท่านนายกแน่นะคะท่านสสท่านสจ นะคะเมื่อนี้ก็เลยสิถือโอกาสนะคะก็คือได้ประสานทางท่านสสสำลีรักสุทธิซึ่งท่านที่ผ่านมานะคะเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเพิ่นก็ได้สนับสนุนชมรมของเฮาเพื่อเข้าไปสู่ เมืองทองธานีนะคะในการประกวดระดับประเทศระดับชาตินะคะเมื่อนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะท่านผอ.ประสาทธุรมิตรค่ะเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสสำลีรักสุทธินะคะบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนะคะเมื่อนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีมื่อนี้ทั้ง3ชมรมเลยนะคะมีชมรมบรรณานกเขียนชมรมแว้งนางแล้วก็ชมรมจากทาจูนค่ะค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับท่านประธานชมรม To be Number One บ้าน นานกเขียน ท่านคณะผู้ศึกษาดูงาน ทราบว่ามาจาก ตำบลท่าและก็ตำบล แวงนางนะครับ ผมเข้ามาชมกิจกรรม ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกก็แล้วกันนะครับพอเดินเข้ามาเห็นกิจกรรมทีมงาน To be Number One ของ โรงเรียน ต่อไปของเยาวชนเนาะ ชาวนานกเขียน กันบอกซื่อๆว่านางเบิ้งอยู่นี่ขนชิ่งลุกนะครับรู้สึกชื่นชม นะครับชื่นชมในความสามารถ ที่จริงแล้วนี่ ผมเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารโรงเรียนตำแหน่งสุดท้ายก็อยู่ในโรงเรียนบ้านหนองหินนี่แหละนะครับเกษียณอายุราชการที่นั่นแล้วก็เคยมาดูกิจกรรม To be Number One ของ โรงเรียนบ้านนานกเขียน ตั้งแต่ท่านผอ.วิรัตมาจนถึงท่านผอ.จารุวรรณ จนมาถึงท่านผอ.แห่งกระทรวงเมือง รุ่งทิวา นะครับก็ทราบความเคลื่อนไหว ของกิจกรรม ชมรม To be Number One นานกเขียน มาโดยตลอดนะครับถือว่า นานกเขียนนี่ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วถือว่าเป็นชุมชน เล็กๆนะครับที่มีความสามารถ พี่น้องครับ ก่อนที่น้องๆเราจะมีความสามารถ นะครับเบื้องหลังที่ผ่านมาผมทราบดีเพราะว่าผมเคยเป็นครู การฝึกสอนการทำหน้าที่ของโค้ชการทำหน้าที่ของพี่เลี้ยงเป็นภารกิจที่หนักหน่วงมากกว่าจะ เห็นดอกเห็นผลกว่าที่จะเดินทางมาถึงณจุดนี้ผมทราบในความยากลำบากนะครับ เพราะว่าความตั้งใจ แน่วแน่นะครับแล้วก็ประการสำคัญโครงการนี้เป็นโครงการของ เหนือหัวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ของท่าน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับเป็นองค์ประธานโครงการ นะครับเพราะนั้นก็ สิ่งหนึ่งที่เราประสบผลสำเร็จก็คงจะเกิดจาก บารมีของพระองค์ท่านนะครับถือว่านานกเขียนเป็นหมู่บ้านที่โชคดีอย่างยิ่งที่ดำเนินการกิจกรรมเหล่านี้ ผมในนามเป็นตัวแทนของท่านสสสำลีรักสุธีซึ่งวันนี้ จริงๆท่านมาแล้วแหละนะครับสงสัยจะกำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ท่านติดสมัยประชุม ซึ่งเหลืออีกอาทิตย์เดียวก็คงจะปิดสมัยประชุม ก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านเดินทางมาแล้วก็กลัวว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยที่จริงแล้วท่านมีความตั้งใจอยากจะมาพบพวกเราเพราะว่าท่านสสสำลีนี่ท่านเป็นคุณครูเก่า นะครับเป็นครูเก่าเป็นครูที่ชอบทำกิจกรรมแบบนี้เป็นคุณครูที่ชอบแต่งหนังสือ ชอบร่วมกิจกรรมกับเด็กๆนะครับเพราะนั้นท่านเสียดายมากที่ได้มาร่วมนะครับก็เลยส่ง ให้ผมเป็นตัวแทน ซึ่ง ผมก็เป็นครูด้วยวิญญาณของความเป็นครูนะครับ รู้สึกรู้จักรู้เห็นภารกิจของพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนนะครับ มาถึงจุดนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วก็ผมก็จะนำเรียนภาพอันประทับใจนี้ไปเรียนท่านสสนะครับแน่นอนที่สุดแหละนะครับ มีอะไรที่จะให้ท่านสส รับใช้นะครับให้มีส่วนร่วม ถือว่าได้ร่วมสร้างทำบุญไปด้วยกันวันนี้วันบุญ วันทำบุญวันมาฆบูชาท่านสสท่าน อดีตท่านเป็น สายบุญ ท่านจบมาจาก สายบิณฑบาตนะครับ ก็เลย อยากออกมา ช่วย พี่น้องในขณะที่ท่านได้มีฐานะเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เลยส่งทีมงานออกมานะครับก็คงจะขอรบกวนนะครับพี่น้องคณะกรรมการทุกท่าน ก็ฝากท่านที่มาศึกษาดูงานนะครับต่อไป อาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นเยอะนะครับ <laughs> นะครับน้องๆก็ต่อไปอาจจะได้แข่งกับแบงค์น่านต่อไปอาจจะได้แข่งกับท่าตูมนะครับไปเจอกันที่เมืองทองก็ดีนี่ครับนั่งรถไปด้วยคันเดียวกันไปแข่งขันกันไปร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับก็ต้องฝากความปรารถนาดีกับท่านสส ว่าถ้าพวกเรามีภารกิจมีอะไรที่จะให้ท่านสสสำลีรักสุธีรับใช้พวกเราก็ยินดีนะครับขอบคุณทางเจ้าภาพทางคณะกรรมการที่ให้โอกาสครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณท่านผอ.ประสาทธุรนิตนะคะ
ได้รับความสนใจจากสมาชิกแบบไม่ขาดตอนถ้ารักถามมาเลยครับ
ถามมาเลยจ้า ยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม กับเยาวชนบ้านนาวัยใสห่างไกลยาเสพติดมีการแนะนำกิจกรรมของชมรมผ่านห้องกระจายข่าวหมู่บ้านทุกเย็นวันอาทิตย์การรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในงานบุญประจำเดือนจันทร์22 วัน4และส่งเสริมงานบุญเป่าในชุมชนและออกรณรงค์ในฐานะตำบลในวันจันทร์สัปดาห์แรกของทุกเดือนผลการยุทธศาสตร์ที่1พบว่าเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีเป็นกลุ่ม6ถึง24ปี184คนคิดเป็น 100% และสมาชิกสมทบ409คนคิดเป็น 100% ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่2การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้กับสมาชิกและเด็กเยาวชน
ใช่ยังไงใจเราจะเข้มแข็งค่ะอยากฟังอยากฟัง
เรามีกิจกรรมเด่นๆดังนี้กิจกรรมธนาคารความดี To Be บ้านนะ
ธนาคารความดี
ธนาคารความดี To Be บ้านนะ
To Be บ้านนะ
เราได้ใช้ที่ทำการชมรมที่เป็นธนาคารและฝากความดีทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของทุกเดือนฝากความดีไว้มากมายปลายปีเป็นเผยใช้เป็นทุนการศึกษาให้เด็กด้วยนะคะ
ว้าวแบบนี้ต้องทำดีให้มาก
แบบนี้ต้องทำดีให้มาก และเรายังมีการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่เพื่อนด้วยกิจกรรม To Be นะวันพี่ห่วงน้อง พี่ห่วงน้อง เป็นการส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการศึกษาผ่านตัวรุ่นพี่สู่รุ่นน้องช่วยกันป้องกันการท้องไว้ท้องในเวรอีกด้วยค่ะ
กิจกรรม To Be ศูนย์เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อต่อยอดเป็นเกษตรร้อยไร่ร้อยดวงใจคน To Be
ว้าวปีนี้ขยายไป100 ไร่
นะครับปีนี้เราขยายโดยให้สมาชิกใช้ พื้นที่ไร่นาของตนเองรวมๆ กัน แล้วได้ 100 ไร่ใช้ผักพืชผักสมุนไพรเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและ
For example use only. This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.